สบายดี มื้อนี้สาวหงก็สิพาไปไส่เบ็ดเนาะ นี่คือคุบขี้กระเดือน คุบขี้กระเดือนเป็นเหยื่อไส่เบ็ด ไส่เบ็ดเอากบเนาะ ไส้เดือน สาวหงสิพาไปไส่เบ็ดกบ คนไส่เบ็ดกบ
เอาตัวลง ใส่เป็นอยู่บ่
จังหลัง
ไปไกลแท้
บ่ใส่ก็สิเป็นแป้นประมาณนี้เนาะ
เด่น
เวลามื้อเช้าเลยกะสิมายามใหม่
บ่อยากเข้ากล้องวะ
สຽบเหยื่อแล้ว
มันก็บ่เสียบ กูสิตกกันจังเลย
ตอนนี้สาวหงก็ใส่มาได้หลายหลังเติบแล้วเนาะ ใส่สิเบิดแล้วจนเหลือประมาณ เหลือสองหลังแล้ว เหยื่อของกบคือขี้กระเดือน ไส้เดือน
โอ้
เอาไว้นี่เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพามายาม คืนมาบ่ได้ยันพี่หลอก
เขาไปนี่คนงาม
หลังสุดท้ายเลยได้นี่
หมูแดงไผ่กัด เนี่ยอย่าเราหมูแดงไผ่
ถ่ายแล้ว ไปแล้วเนาะ
น้องที่สาวหงใส่แล้วเนาะ หลังแรกที่สาวหงพาไปยาม เย้บ่ถืกซ้ำยังคือเก่า เก็บ มาต่อด้วยหลังที่สอง หลังที่สอง หลังที่สอง หลังที่สองพี่น้อง บ่มีหมากเนาะสงสัยว่ากบเอาไปแล้ว สงสัยว่ากบเอาไปเนาะเหลือตั้งแต่คันละละบ่มีหยังเลย ที่สาวหงใส่ไว้เมื่อวานบ่เห็นแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันหลังใหม่ และตอนนี้สาวหงก็สิพามายามหลังต่อไปอีกเนาะ สาวหงใส่ไว้เมื่อวานนี้ก็หลายหลังเติบ ยามไปแล้วสองหลังบ่ถือกบเลย หลังที่สาม หลังที่สามก็บ่ถือพี่น้อง ยังคือเก่า เดี๋ยวสาวหงพาไปหลังต่อไปอีกหน่อยทางปูนก็ยามมาหลายหลังแล้วเนาะยังบ่ถือกอยู่สิได้กินอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ หลังนี้ก็ยังคือเก่า พี่น้องยังบ่ถือก เหลือแต่หมากเบ็ดคือเก่า ถอดอีกละ อันนี้ก็ท้องฟ้าเฮาก็กำลัง เริ่มมีแสงสว่างเนาะ ตอนนี้ก็ยามมาหลายหลังแล้วยังบ่ทัน ได้พอโตอยู่ สิได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยยามมาหลายหลังแล้ว เบ็ดกูมาสิเบิดแล้วยังบ่ทันได้กบพอโต บ่ทันได้กบพอโตเลย โอ้ยเบิ่งทรงเป็นตาสิบ่ได้กินแท้พี่น้องมายามตัวใดก็บ่ถึก ตัวนี้ก็เหลือแต่หลังล้าๆเหลือแต่คันเบ็ดเนาะเพราะว่า เหยื่อกบมันกินไปเรียบร้อยแต่ว่ามันบ่ถืกเบ็ดเนาะพี่น้อง เบิ่งทรงเป็นตาสาวหงสิบ่มีหยังกินแท้เนาะมื้อนี้เนาะ กบก็บ่ถืกเบ็ดจักโต เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปอีกเนาะ สิบ่ได้นี่บ่จักโต สรุปแล้วมื้อนี้สาวหงเมือเปล่าเด้อพี่น้อง บ่ได้กบพอโต เบ็ดบ่ถืกกบพอโตเลย เดี๋ยวมื้อหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้จักโต สงสัยสิบ่มีแนวกินแล้วล่ะ จ้ำแจ่วคือเก่ามื้อ บ่ถืกจักโตเลย เดี๋ยวมื้อหน้าแก้มือใหม่